สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องหมอตุ้ยลำเพลินน้องเชื่อพี่น้อง
เอาผู้ขานไปใส่แบบแบบเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องตอนนี้
ย่างมาน้ำกันเสียแล้ว
เรียบร้อยแล้วผม ไหนละบาดนี้ เต้นเข้ามาไปใช่ละ ไอ้เหลียว สวัสดีลูกสาว เป็นไงบ้าง
สบายดี อยู่ที่พานทอง
เป็นไงบ้าง
<laughs> สบายดีค่ะ โอ้ยแกงหนูไหล
เบิ่งก็คิดฮอดลูกสาวไหม เบิ่งห่วย คิดฮอดลูกสาวเบิ่ง เป็นไงบ้างพูดให้ฟัง
สบายดี
หยุดไปอยู่ไหน
ฮะ
หยุดไปอยู่ไหน
หนูหยุดหนูก็อยู่บ้านแพงไง
โอเครู้เรื่องแค่นี้แหละบ่บอกน้ำเลยละ สวัสดีแม่ปาน
ดีค่ะ
ใส่เด็กหน่อยใส่
จังหน่อยไปกินข้าว
เด็กหน่อยกินข้าวเอา ปาดสวัสดีลูกชาย
สวัสดีครับ
นางเอกไม่ที่
เมียผม
บอยบ่เสื้อดอกเอก ไอเอกเอ็งเมาให้ตายเมียพนาโอ้ยลูกชายข่อย
เอา สื่อมาทำไหนมีแต่คนเอาถ้ากูสื่อไปทั้งหุ่นลบ
ขอบคุณครับ
คักคัก
ก็เอา
เมียผมเด้นี่
บ่เสื้อดอก ผู้ใดเนี่ยมาออดิชั่นหมอหรือจังไหนล่ะ
ไม่ใช่ค่ะหนูมาหาเพื่อนค่ะ
หมูมัน
คือผมบอกว่าเป็นผัวเมีย
หนูเรียนคณะอะไรลูก
สาสุขค่ะ
อุ๊ยว่าที่คุณหมอเลยเนี่ย
โอ้ยโมเมนค่ะ
ภาษาซุกไอ้แบบภาษาซุกเนาะ
โมเมนหมอ
อ๋อใช่ค่ะ
ก่อนที่ว่าเจ้าสิมาออดิชั่นเนี่ย
หมออนามัยค่ะ
อีหลาร้องเพลงมวนมาลูก
เรามันร้องเพลงเป็นนะครับ
จริงเหรอ
เอาเอก เอกเอาไป เอายาถ่ายน้ำขาวไปไปน้ำเสียนะ
คนบ้านเดียวกันบอก
เป็นเพื่อนสมัยม.ปลายเนาะ
อ๋อไอเอกมีคนคบด้วยเหรอลูก
เอาเอกนี่นิสัยดีนะคะ <laughs>
เอา หนามือสิตาย
เอา
เพื่อนเยอะเนาะจ๊ะเนาะ
คุณมาจังมากัน
เห็นเอาไป เอาไปไปเลย
เอาเบิร์ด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 
กูกล้าไปใส่บางอย่างไม่รู้คนไป
เบน เป็นไงบ้าง
ไม่ค่อยสบาย
เป็นอะไรลูก
ไอไม่หายสักที
เออเหมือนกันทั้งนั้นอ่ะ ตามหาคน สวัสดีสกาย เห็นน้องไหม
อะไรครับ
เห็นนักแข่งไหม
ไม่เห็น
ตามหาอยู่นี่ ที่ฝากมันจาก100,000มีคนฝากไว้มัน100,000อันนี้
เดินเดินไปมาฝั่งนู้นนะพ่อเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> มายามไหนเนี่ย
มานานแล้ว ตอนนี้หนูมาป่น
ปล้นหยัง
ที่อยู่ของพี่เต้ยแต่ว่าหนูอยากนอน หนูบ่มีหม้องอยู่หนูก็เลยขอนอนอู่อ้าย
พี่เต้ยเต้ยเหรอ แล้วเองนั่งตรงไหนอะ
นั่งเต็นท์ค่ะ เต็นท์เพิ่งเสร็จ
ท
ไม่มีเพื่อน
ี่ตามหาเองไม่ใช่อะไรนะไม่ได้คิดถึงเองเลย FC คิดฮอดปามี่
โอ้
เยอะมาก
ปามี่บอกว่า มาถ่ายอีกหน่อยพะนะ
ถ้ามีโอกาสเขาจึงไป
มีโอกาส
มีเขาก็ว่างอยู่ เป็นเพื่อนกับปามี่ไหม
เป็นค่ะ
ดูท่าทางเหมือนน้องเหงานะจริงๆแล้วเหมือนปามี่พ่อแม่เขาไปทำงานอยู่เกาหลีแต่นั่งแบบคล้ายๆแบบว่ากับอยู่แบบห่างๆแม่กันรู้สึกว่าน้องเขามีความสุขอยู่
ใช่ แม่นค่ะ แต่ก่อนหนูชอบไปบ้านปาล์มนี่แหละ
ก็คุยกันอยู่ไหม
คุยกันตลอด
ก็คุยทางเฟซทางไลน์อยู่ใช่ไหม
ตลอดค่ะ
แต่พี่น้องโปรดติดตาม พี่น้องที่ติดตามชีวิตปามี่หรือว่าไม่ได้ติดตามก็ขึ้นอยู่กับคนน้อยนะครับ ทำตัวให้น่ารักแล้วกัน FC อ่ะ ลูกสาวก็คือเด็กหน่อยคือเด็กหน่อยนะพี่น้องเด้อจะไปคิดอย่างไรเด้อเด็กเพิ่งม.5 เองนะอย่าไปคิดอะไรเยอะนะ นี่พ่อตุ้ยยังไม่ได้คิดอย่างเนาะลูกก็คือลูกตัว
อี อีหลีบ่ <laughs>
<laughs> บ่มีหยังดอกมื้ออื่นพุ่นดอกจังมี วันนี้ไม่มีอะไร
เฮ้ย มีอะไรอ่ะพ่อ
โอ๊ยบ่มีหยัง
มีอย่างบอกมา
บ่ไม่มีอะไร มากับใครวันนี้
มากับพ่อค่ะ
แม่แหม่มมาไหม
แม่มาค่ะ
ทำไม
พาน้องไปโรงเรียนมื้ออื่นน้องสิไปเที่ยว
แล้ววันนี้ไอ้ว่าที่ผู้ช่วยมาไหม
พี่บอกว่าไม่มีเพื่อน
เนี่ยสายวาสิบห้าโมงเป็นสี
เพื่อนบอกว่าไม่ไปพะนะ
เขาบอกเป็นสายฟอ
สอบ หัวก็แล้ว
โอ้นี่แหละสมมากสายผู้ซอยหมอสายหมอเขาบ่ค่อยเขาเจ้าบ่ค่อยเบิ่งหมอลำเด้หน่อย คือมันไม่เกี่ยวแล้วจะมามันต้องมาแล้วนี่ เห็นพี่จอน
เดี๋ยวก็มาแล้วว่าเบิ่งก่อนพะนะเดี๋ยวก็มา
มาเลยไม่ต้องเบิ่งดอกเขาคนเอาสิมาเลย ไอ้จอนอยู่ไหนไม่เห็นไอ้จอนเลย
อาจารย์น่าจะไปซื้อของค่ะ
แล้วพ่อไปใส่
พ่อไปอันเฮ็ดมาอะไร
เอ้ยเนาะ <laughs>
มาขโมยคือขโมยที่อยู่พี่เต้ยนะคะ
เจอแม่ยัง เจอแม่ยัง
แม่ไหน
แม่บ่สบายเด้
เอาแม่ดีขึ้นไปค่ะ เอาทำไงแบบนี้พ่อไปหาหมอยัง
บ่ไปเดี๋ยวมื้อนี้คำว่าวันนี้มื้อสิพาไป
นี่แต่ว่ามืออื่นมืออื่นหลายมือละ
กับแม่บ่ไปจังได๋สัตว์อยู่ฟังนำผม อ๋อเตรียมตัวพอไปงานก่อนเช้าเลยละ เห็นไอ้แฟนคลับไหม
อันไหนเด็ พ่อคะคันว่างพ่อซื้อเนี่ยให้หนูนะอ้วนนี่
ซื้อหยัง มีวันนี้
มีไหมอุ๊ย
ไอ้แฟนคลับ
โอ้ย มันเป็นเอื้อยหนูเลยนี่
รุ่นเดียวกัน
สูงไง
ไม่เกี่ยวหรอกอันนี้เกิดเดือน
ขนาดพี่ขิมเท่าหนูยังเรียกพี่เลย
อันนี้เดือนนี้ค่ะวันที่19
อันนี้นะ อันนี้มันผ่านมาแล้วนี่
ฮะเดือนนี้10เท่าไหร่คะ
วันที่19
จะครบกี่ปีคะ
จะครบ17
น่ะก็น้องเจ้าของเนี่ย
อ๋อ ก็สร้างกันแล้วสูงไหม
เมื่อเกี่ยวดอก
จะเกิน
ไอ้เข็มรุ่นเดียวกันกับเราเหรอ
พี่ขิมก็เท่าหนูหนูก็เรียกพี่
เอาคือว่า
แล้วตัวใหญ่ผู้ใหญ่
เมื่อไหร่
วันที่ 19
คุยกับไผ่
อันนี้คุยกับแม่ค่ะ
แม่บอกแม่จ๋า
แม่ค่ะแม่แม่แม่จ๋า แม่เอากล้องหันหน้าใช่หน้านะคะ
สวัสดีครับแม่ครับ เอาแม่นี่เนี่ย
ค่ะ
ใช่
เบ้าตรงๆอีหลีบ่ บ่เสื้อปาดมึงไง
กันเลยแม่สวัสดีค่ะ
อั
คือกันเลย
นนี้ไอแพงไอฮักแพง
แม่อายุเท่าไหร่
37 ค่ะ
แม่อายุเท่าไหร่ น้องต่อยกับพ่อเอง
สวยมาก
อยู่ใส่แม่อยู่ใส่
แม่อยู่บ้านค่ะ
บ้านไหน
บ้านน้องรักค่ะ
แม่เป็นหมอลำบ่
บ่ค่ะแต่ว่าแม่เคยเป็นอดีตแดนเซอร์ค่ะ
ปาดเดี๋ยวไปนึงกันเสือกันให้เต็มปาดงูแล้วว่างามในไผ แม่ก็อยู่กับพ่อแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
กับบ่มีหยังสั่งเอา ปาดแล้วผู้งามเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแม่คุยกับแป๊บนึง
ค่ะ เดี๋ยว
เดี๋ยวจะเข้าไป
แป๊บนึงเดี๋ยวโทรกลับนะครับ
แม่อายุเท่าไหร่นะแม่37เท่ากับแม่เราเหรอ
แม่หนูไม่36หรือเปล่าหนูไม่รู้
คือเหนื่อยถามตรงเอาตรง
แล้วผู้ใหญ่ ถึงแม้ว่าซ้ำกันถึงเป็นน้องก็ตามแต่ถ้าแบบธรรมชาติแหมพอธรรมชาติของหนูแบบผู้ใดใหญ่กว่าหนูสิเอิ้นพี่แหม
คือได้ยินข่าวว่าสิให้สุดให้เอื้อย แต่ว่าใส่บ่ได้เนาะถ้าไอ้แฟนคลับใส่นะโทษทีพี่น้องนี่ บอกเลยครับ
แต่เฮาใส่กับสามีเด้สั่นสั่นแฮงแต่ว่าเฮาปล่อยออกไปละ
เอามาเบิดไป
ไม่หมด
ไม่จะ แต่ถ้าจะใส่ได้ไหมแต่มันจะสั้นใช่ไหม
ถ้ามันต้องต่อ
จะต่อไงเหลือไหมจะเช่าต่อจะบูชาต่อ
โอ้ยสิมาบูชาอหย่างสิให้
เบิดเลยบ่
ไม่แต่หนูเอามาให้อยู่บ้านนั่นแหละ
สีเหลืองเหลือไหม สีเหลืองตัวนั้นน่ะ
สีเหลือง
แต่เองจะเก็บไว้ใช่ไหมตอนนั้นน่ะ
ของพี่อมแอมไง
โอเคโอเค จังว่ากันเดี๋ยว
ถ้าจะให้เป็นชุดคริสตัล
ว้าว
แต่ว่าชุดถ้าเป็นชุดเพชรเพชรเลยมัน หนูบูชามาแหมพอบูชาจาก
จะชุดกีตาร์ก็ได้นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวที่เหลือพ่อจะจัดการให้
อาจารย์มา ได้
พ่อจะเป็นคนต่อให้
เพราะว่าหนูให้น้องเนเน่ไปแล้วชุดหนึ่ง
เออ
คริสตัลเหมือนกันสวยมากใหม่ๆดูก่อน
สีอะไรมันจะให้ แต่ที่เหลือเดี๋ยวพ่อจะเป็นคนออกให้เอง
สิออกอหย่างยังมาเพิ่งให้ซื้อ
ก็บอกหมายความว่าที่ต่อไงที่ซ่อมที่เพิ่มต่อนะเพราะว่าอันนี้เพิ่งมาใหม่ยังไม่มี
หน้าที่แฟน
เลิศ
ยอมรับ
เรียกหน่อย17หนาใสดีเนาะสูเนาะ มาเนี่ยคนเศร้ากว่านะ สวัสดีลูกชาย อันนี้เท่าไหร่อายุเท่าไหร่นะ
มูแล้ว
23
23 อันนี้กับ17
แม่น
เอาไก่ข้างเดียว
ไอ้กล้องเองนี่เองต้องฉีดอะไรได้ไหม เองฉีดแล้วยังตอนนี้ไม่ต้องฉีดอะไรใช่ไหมยังไม่ฉีดใช่ไหม
ไม่ได้ฉีดเลย
ยังไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม
ไม่ได้ทำอะไรเลย
คือมันคือหล่ออยู่แล้วใช่ไหม
ฮะ
คือหล่ออยู่แล้วใช่ไหม
เฮ้ยก็พูดจริงไป
โอ้ ละเมอย
เอามาลุ้นกันว่าสิเป็นสีหยังได้ที่เหลือถ้าฮักแพงให้เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวพ่อจะเป็นคนซ่อมให้เป็นคนจะจ่ายออกค่าใช้จ่ายให้
มีชุดหนึ่งอยู่ชุดสีชมพูมันยาวมาก พี่น่าจะใส่พอดี แต่ว่าของหนูอะมันหลวม ไม่ต้องแก้เลยเดี๋ยวเอามาให้
เอาถ้าเบิ่งเอาเลิศเลิศมีผู้ลางคนเขาเจ้าทักมาแต่หายบ่ทันหูว่าเป็นไผแต่บ่ทันอ่านว่าเหมือนจะเรื่องชุดนี่แหละถือว่าโชคดีมากเลยนะ ไม่รู้รอดูรอลุ้นไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นของใครเนี่ยบ่เสื้อไผ่เธอสูเอาแค่นี้แหละ
อันมื้ออื่นไม่ยังก็ค่ะ
บ่มีหยัง <laughs> เสื้อไผ่บ่มีหยังดอก
เอาจะไปก็ไปแหม
แค่ เอาแม่อายุเท่าไหร่เบาดิแม่ขึ้นน่ารักแก
แม่37ค่ะ
ว่าบ่มีหยังดอกเอาหาครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหนังพ่อแม่พี่น้องเมื่อไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องมื้อนี้มาให้กำลังใจพี่น้องบัตรราคา120เองสอดแจ้งโคโลพี่น้องแล้ววันนี้อ่ะฮักแพงหรือว่าศิลปินทั้งหลายก้องเกิ้งจะไปร้องอยู่โต๊ะจีนครับถือว่าเป็นวันนี้วันแรก
โต๊ะจีนนี่ยังค่ะ
โต๊ะกลมไม่ไทยไป
มันคือโต๊ะเบคอน
ก็เขาเรียกว่าโต๊ะเบคอนโต๊ะกลมเลยล่ะพวกเองได้ซ้อมอยู่ไหมเหรอวันนี้ได้ขึ้นจริงเอาครับพี่น้องไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ